คะ ทำกับข้าวให้แม่ยาย กวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้าให้คนทั้งบ้าน ถ้าไม่ให้เขาทำแล้วให้ใครทำล่ะคะ
พูดง่ายเนอะ ลูกสาวฉันอยู่บ้านไม่เคยทำอะไรแบบนี้
ไม่เคยทำก็หัดทำสิคะ หัดหัดไปเดี๋ยวก็เป็นเอง
นี่มันจะมากไปแล้วนะ ลูกสาวของฉัน ฉันรักของฉัน ทนุถนอมฉันเป็นอย่างดี ไม่เคยให้นางต้องเหนื่อย ตั้งแต่แต่งมาอยู่ที่เนี่ย ไม่รู้เวรกรรมอะไรของลูกสาวฉัน ต้องมาโดนรังแกใช้งาน เขาทำเยี่ยงท่านอย่างนี้เหรอ ปามิ้น กลับบ้านลูก
แม่ครับ พอได้แล้วครับ
โอเคจ้ะลูก